เต็มตัว
หนึ่ง
หนึ่งสองไป
สองไป
ดูครึ้มๆนะครับเราบินกันตอนเย็นเหมือนเดิม ไหมมาเร็ว
ใจดี
มาไป อ่ะหนึ่ง สองไป
รอบนี้มันไปครับ
ตามตาม ไอมอนมาละ ใช่เปล่าใครมาใจดี นู่นขึ้นบนอีกแล้ว นู่น เนี่ย เนี่ยแล้วเลดมันจะชอบบินอย่างเงี้ย เนี่ยสูงริ้วเลยเนี่ย
อย่างสูงเลยครับ
เออแล้วก็เนี่ยพาไข่ตุ่นไปเนี่ย ดึงเรียกเรียกไข่ตุ่นลงมา มาเร็ว เดี๋ยวตุ่นลงอ่ะมันก็น่าจะลง เออรอนลงละ ตุ่นไข่ตุ่นเร็ว ลมแรงข้างบน
เร็วเร็ว
หนังแอนไล่ละ
เร็วเร็ว
โอ้ไข่ตุ่นบินสูงจัดอ่ะ กล้วยหอมมายัง
ลงลงเออลงต้นนู้นแล้วพี่
เออลงต้นไม้ ไก่ตุนเร็วเออห่อแล้วห่อปีกแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ดีตามน้องนะ
ตามแล้ว ไข่ตุนเก่งละ <laughs> เออไปหาพี่หนุ่มมานี่แล้วหาพี่หนุ่ม
พี่นุ่มเป็นเจ้าของ
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสองไป
สองไป
เจดี
ไม่ไม่ไปอ่ะ อืมอันนี้บินคุมโซนใกล้ๆแล้ว
หนาวยัง
เอาหนึ่ง
หนึ่งสองไป
สองไป ไม่ไปละ หนึ่ง
สองไป
สองไป ไม่ไม่ไปละ เดี๋ยวเทพมอนคุมวงแคบให้ไม่ต้องกลัว โอ้เก่งแล้วอะ